ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนเป็นจุดสำคัญมากๆที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญแล้วคุณมองข้าม แล้วพวกคุณไปโฟกัสที่ตัวลูก ซึ่งจริงๆแล้วคุณกำลังหลับตาข้างหนึ่งแล้วไม่ยอมมองในจุดที่สำคัญที่สุด การที่เราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เราไม่ได้จะบังคับให้คุณ ต้องดีกัน แต่ผมอยากจะให้คุณเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่ดีของคุณทั้งสองคน ที่มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวของลูกได้มหาศาล ที่ผมเองก็ช่วยเขาในทางนั้นไม่ได้ สมัยนี้หรือ บ่อยๆครั้งเราจะได้ยิน น้องๆในวัยรุ่นหรือว่าในวัยเนี่ยครับผม เขาเป็นโรคซึมเศร้า เขาเก็บตัว ความสัมพันธ์เขาแย่ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาปีนี้เข้าปีที่11ครับผมตัวผมนะครับ เรายังไม่